ร้านทองที่เป็นสาขาย่อยๆที่เจ้าของร้านทองเขาขายเองเนี่ยทำไมถึงไม่มีโจรเข้ามาปล้นนะครับสาเหตุแรกก็คือ หนึ่ง เจ้าของร้านทองที่ขายทองเองเนี่ยเขาจะมีอาวุธปืนติดร้านหรือติดเอวนะครับถ้าโจรเข้าไปปล้นเนี่ยโอกาสที่จะรอดเนี่ยแทบไม่มีนะครับสองประตูมันจะล็อก เขาจะทำระบบประตูล็อกคือเขากดปุ่มนะครับปุ่มมันจะอยู่ที่ข้างมือ นะครับและที่สำคัญเจ้าของร้านเนี่ยเขาจะมีอาวุธปืน ทุกร้าน ไม่ว่าจะเป็นปืนลูกโม่ส่วนใหญ่ร้านทองจะใช้ปืนลูกโม่เพราะผู้หญิงก็ยิงเป็นนะครับแต่ถ้าเป็นปืนแมกกาซีนเนี่ยเขาจะขึ้นลำไว้นะครับอ่าแล้วก็ลดน็อกนะครับขึ้นลำลดน็อกไว้พร้อมยิงพร้อมสับได้เลยถ้าโจรเข้ามาบุกทำร้ายนะครับถ้าโจรมาในท่าทางที่ไม่ดีเนี่ยนะครับเขาสามารถยิงทันที นะครับแล้วการที่เอาปืนปลอมไปปล้นเนี่ยคุณอย่าลืมว่าร้านทองเนี่ยเขาดูเป็นนะ นะครับอ่าเขาดูเป็นว่าปืนกระบอกนั้นเป็นปืนปลอมหรือปืนจริงนะครับคุณอย่าไปเที่ยวเอาปืนปลอม ไปเที่ยวหลอกร้านทองย่อยๆนะครับที่เจ้าของร้านอยู่เองเนี่ยคุณอย่าไปหลอกเพราะเขามีความรู้ในเรื่องอาวุธปืนอยู่แล้วนะครับเขาฝึกซ้อมอยู่เป็นประจำ อ่าเขามีอาวุธปืนนะครับเขาดูรู้ว่าเป็นปืนจริงหรือปืนปลอมนะครับอย่าหาทำเดี๋ยวจะตายฟรีนะครับ